สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
หนุ่มเอะใจแต่งงานครึ่งปีเมียโทรบอกคลอดลูกอ้างคลอดก่อนกำหนดก่อนตรวจ DNA หนุ่มเอะใจเพิ่งแต่งงานได้ครึ่งปีเมียโทรบอกคลอดลูกชายอ้างคลอดก่อนกำหนดก่อนตัดสินใจตรวจ DNA เห็นผลออกมายิ่งจุก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าเห็นใจอย่างมากเมื่อเว็บไซต์ต่างประเทศรายงานว่าหนุ่มชาวจีนวัย 32 ปีอาศัยอยู่ในมณฑลหูหนานเกิดมาในครอบครัวที่มีฐานะดีและตัวเขาเองก็มีหน้าที่การงานที่มั่นคงแต่ยังไม่แต่งงานมีครอบครัวเรื่องนี้ทำให้แม่ของเขาเริ่มร้อนใจจึงจัดหาแม่สื่อมาให้หลังจากนั้นไม่นานเขาก็ได้รับการแนะนำให้รู้จักกับหญิงสาวอายุ 29 ปีเมื่อเห็นว่าผู้หญิงคนนี้ค่อนข้างสวยมีนิสัยอ่อนโยนทั้งสองครอบครัวต่างก็พอใจกันและกัน ดังนั้นทั้งคู่จึงกลายมาเป็นคู่รักกันอย่างรวดเร็วและหลังจากรู้จักกันได้เพียงเดือนเศษทั้งสองก็ไปจดทะเบียนสมรสและจัดงานแต่ง ครอบครัวของฝ่ายชายมอบเงิน 170,000 หยวนประมาณ 800,000 บาทรวมทั้งซื้อบ้านและรถยนต์รวมมูลค่ากว่า 500,000 หยวนประมาณ 2-4 ล้านบาทให้เป็นของขวัญแต่งงานของทั้งคู่อย่างไรก็ดีหลังแต่งงานฝ่ายหญิงได้ให้บ้านและรถเป็นชื่อของเธอเนื่องจากก็กลัวว่าสามีจะเปลี่ยนใจในภายหลังแม้ว่าครอบครัวของฝ่ายชายอยากจะรู้สึกว่าคำขอนี้มากเกินไปสักหน่อยแต่เมื่อนึกถึงการแต่งงานของลูกชายทางครอบครัวจึงยินยอมทำตามทุกคนต่างคิดว่าการแต่งงานครั้งนี้จะมีความสุขแต่หลังจากงานแต่งงานภรรยากลับปฏิเสธซ้ำและซ้ำเล่าที่จะมีอะไรกับสามีโดยใช้ทุกข้ออ้างเพื่อหลีกเลี่ยงอีกทั้ง1 สัปดาห์หลังจากงานแต่งงานสามีก็ถูกย้ายไปทำงานในสถานที่ห่างไกลดังนั้นทั้งคู่จึงแยกกันอยู่คนละที่โดยที่ไม่เคยมีความสัมพันธ์ทางกายกันสักครั้งแต่หลังจาก6 เดือนต่อมาจู่ๆภรรยาก็โทรเรียกให้สามีกลับมาที่บ้านโดยบอกว่าเธอเพิ่งคลอดลูกสามีจึงรีบเดินทางกลับมาที่บ้านทันทีเมื่อเห็นภรรยาของเขาให้กำเนิดทารกเพศชายที่แข็งแรงสามีรู้สึกทึ่งเพราะทุกอย่างไร้สาระมากเขาและภรรยาไม่เคยมีเพศสัมพันธ์พวกเขาจะมีบุตรได้อย่างไรอย่างไรก็ดีภรรยายังพยายามโต้แย้งว่าเด็กเกิดก่อนกำหนดแม้ว่าเด็กทารกจะดูแข็งแรงไม่เหมือนคลอดก่อนกำหนดเลยสักนิดและเพื่อไขข้อสงสัยเหล่านี้สามีจึงตัดสินใจพาลูกชายไปตรวจ DNA และผลก็ออกมาตามที่คิดไว้คือเด็กชายไม่มีความเกี่ยวข้องทางสายเลือดกับเขาเขาจึงนำใบแสดงผลกลับบ้านเพื่อเป็นหลักฐานถามความจริงจากภรรยาแต่นอกจากเธอจะไม่ได้ให้คำอธิบายใดๆไม่แสดงความละอายหรือหวาดกลัวยังเป็นฝ่ายประกาศว่าจะหย่าร้างโดยอ้างว่าหากไม่ไว้วางใจกันอีกต่อไปพวกเขาก็ไม่ควรอยู่ด้วยกันต่อไปทั้งนี้ฝ่ายสามีรู้สึกโกรธมากกับท่าทีของภรรยาเขาจึงตะโกนใส่เธอเสียงดังเช่นเดียวกับแม่ของเขาที่โกรธเคืองและพยายามถามว่าเด็กเป็นลูกของใครกันแน่แต่เธอก็ไม่ยอมตอบอะไรเพียงแค่พาเด็กทารกย้ายกลับไปอยู่ที่บ้านแม่ของตัวเองและเมื่อสามีตามไปที่บ้านแม่ของเธอเพื่อพูดคุยให้รู้เรื่องก็พบว่าแม่ของภรรยายังคงปกป้องลูกสาวของตัวเองโน้มน้าวให้ลูกเขยเปิดใจและให้อภัยภรรยาสุดท้ายต้องขอความช่วยเหลือจากนักข่าวท้องถิ่นเมื่อทุกคนมาถึงก็เห็นภรรยากำลังนั่งอยู่กับเด็กในอ้อมแขนของเธอทำตัวเฉยเมยและหลีกเลี่ยงการพูดถึงพ่อที่แท้จริงของเด็กทั้งนี้สามีคาดคะเนว่าเธอกำลังตั้งครรภ์ลูกของชายอื่นอยู่ก่อนแล้ว จึงตกลงแต่งงานกับเขาเพื่อหาพ่อให้ลูกและให้กำเนิดบุตรหลังจากแต่งงานได้เพียง 6 เดือนเท่านั้น อย่างไรก็ตามภรรยาปฏิเสธเรื่องนี้โดยกล่าวว่า เธอต้องการแต่งงานกับเขาเพราะเห็นว่าครอบครัวของเขามีฐานะดีมาก อย่างไรก็ตามต่อมาเมื่อนักข่าวท้องถิ่นซักถามอย่างจริงจัง ภรรยาจึงสารภาพว่าระหว่างออกเดทกับเพื่อนต่างเพศ เธอเมาแล้วมีสัมพันธ์กันก่อนพบว่าเธอท้องแต่เธอไม่กล้าเอ่ยชื่อพ่อของเด็ก ไม่แน่ใจว่าเพราะไม่รู้หรือจงใจปกปิดเธอยังกล่าวเห็นด้วยกับการหย่าร้าง แต่ปฏิเสธที่จะคืนบ้านและรถสามีเมื่อได้ยินอย่างนั้นก็ไม่สบายใจมาก และหลังจากโต้เถียงและไกล่เกลี่ยกันไม่นานทั้งคู่ก็ตกลงที่จะหย่าร้างกันนอกจากนี้ ภรรยายังยอมรับที่จะคืนบ้านรถยนต์และเงินจำนวน 150,000 หยวน ประมาณ 700,000 บาท ให้กับครอบครัวฝ่ายชายด้วย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ